ครับเอนไซม์แบ่งตาม Enzyme Commission นะครับก็แบ่งออกเป็น หก คลาสนะครับแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีการทำหน้าที่ต่างกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับคิดว่านิสิตทุกคนคงเคยเรียนมาแล้วนะแต่ว่าก็อาจจะลืมไปลืมไปแล้วนะครับเพราะว่า ทิ้งไว้นานนะครับนะก็มาดูนะครับว่าแต่ละคลาสนะครับนะมี หน้าที่ยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีมีการตั้งชื่อว่ายังไงนะครับ เริ่มจาก อี ซี หนึ่ง นะครับ อี ซี หนึ่ง อี ซี หนึ่ง เนี่ยจัดว่าเป็นเอนไซม์ประเภท Oxidoreductase นะครับ Oxidoreductase นะ Oxidoreductase คือเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา Oxidation Reduction นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับ คลาสสองนะ อี ซี สอง นะเป็นเอนไซม์ transferase นะครับทำหน้าที่ transfer นะย้ายหมู่โอนหมู่นะครับ transfer หมู่ functional นะหมู่ functional เช่นหมู่เมทิลหมู่ฟอสเฟตนะครับ คลาสสาม hydrolase นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้ว hydro คือน้ำนะครับเป็นการเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายโดยใช้น้ำนะไฮโดรไลซิสนะครับนะพันธะต่างๆนะครับ อี ซี สี่ lyase นะครับ lyase lyase เนี่ยตัดนะครับตัดพันธะนะครับตัดพันธะโดยวิธีการต่างๆยกเว้นไฮโดรไลซิสกับออกซิเดชันนะถ้าเกิดเป็นการตัดพันธะ แล้วเกิดการย่อยด้วยน้ำหรือว่าออกซิเดชันเนี่ยก็จะเป็น อี ซี สาม หรือว่า อี ซี หนึ่ง นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดด้วยวิธีการอื่นๆนะครับก็ lyase นะครับ อี ซี ห้า isomerase นะครับเร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนไอโซเมอร์ภายในโมเลกุลเดียวกันนะครับอันนี้นะ อี ซี หก ligase นะครับ ligase เนี่ยเชื่อมสองโมเลกุลเข้าด้วยกันด้วยพันธะโควาเลนต์นะครับเพราะฉะนั้นที่เราจะสับสนก็คือ lyase กับ ligase นะครับ lyase เนี่ยตัดนะครับ ligase เนี่ยต่อนะครับ แล้วก็สังเกตการสะกดนิดหนึ่งนะ lyase ตัว y นะครับ ligase ตัว i นะครับ ligase lyase นะครับ ทีนี้ก็มาดูตารางนี้นะครับอันนี้ก็ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับว่าแต่ละ คลาสนะครับมันทำงานยังไงนะครับ คลาสหนึ่ง oxidoreductase นะครับจากเดิมนะ A บวก B A อยู่ในสภาพ reduce นะครับมีอิเล็กตรอน บวก B อยู่ในรูป oxidize คือขาดอิเล็กตรอนนะครับกลายเป็น A ขาดอิเล็กตรอนแล้วก็ B ได้อิเล็กตรอนมาก็คือ A ให้ อิเล็กตรอนกับ B นั่นเองนะ A ก็ กลายเป็น oxidation นะอยู่ในรูป oxidation นะรูป oxidize นะครับส่วน B อยู่ในรูป reduce นะครับนะย้ายอิเล็กตรอนนะครับอันนี้เป็นปฏิกิริยา oxidoreductase นะครับ transferase นะครับ transferase คือย้ายย้ายหมู่นะครับนะจากเดิม A จับมือกับ B นะ A สร้างพันธะกับ B แล้ว C เข้ามา กลายเป็น C เข้ามาเชื่อมกับ B แล้วก็ A ก็อยู่โดดเดี่ยวนะครับนะ B ย้ายจากอยู่กับ A มาอยู่กับ C นะครับเป็นการ transferase ย้ายหมู่นะแบบที่สาม hydrolase ก็คือ A สร้างพันธะกับ B อยู่ แล้วน้ำเข้ามาตัดนะครับนะ hydrolysis นะครับกลายเป็น A ได้ไฮโดรเจนมาแล้วก็ B ได้ โอ เอช มานะครับ แบบที่สี่นะ lyase นะครับ lyase คือตัด นะครับ A อยู่กับ B นะสร้างพันธะด้วยกันอยู่แล้วก็ตัดกลายเป็น A กับ B แยกกันนะครับซึ่งปฏิกิริยาตรงข้ามกับ lyase คือ synthase นะสังเคราะห์นะครับกลายเป็นว่า A รวมกับ B แล้วกลายเป็น เอ บี นะครับ แล้วก็ isomerase นะครับ isomerase เนี่ยย้ายย้ายภายในหมู่เฉยๆจำนวนอะตอมจำนวนโมเลกุลอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ A B C กลายเป็น A C B นะ C ย้ายจากปลายเข้ามาอยู่ตรงกลางแทนนะครับอันนี้ isomerase นะส่วน ligase นะครับ ligase เนี่ยนะครับ นิสิตอาจจะบอกอ้าวเมื่อกี้บอกว่า A อยู่กับ B ถ้าตัด lyase ถ้าต่อเป็น ligase แต่ว่ามาดูตรงนี้นะครับมันมีอะไรที่ต่างกันนะ ถ้า ligase เนี่ย A จับกับ B โดยจะต้องมีพลังงานจาก เอ ที พี มาช่วย นะครับต้องมีบวก เอ ที พี ด้วยอันนี้เป็นข้อสังเกตของ ligase นะครับ แล้วก็กลายเป็น เอ บี บวก เอ ดี พี บวก inorganic phosphate นะ พี ไอ นะครับ P หลุดนะครับ P หลุดปล่อยพลังงานมาใช้ในการเชื่อม A กับ B นะนิสิตสังเกตนะครับว่าการเชื่อมโดยใช้ ligase เนี่ยต้องการพลังงานจาก เอ ที พี ส่วนปฏิกิริยาตรงข้ามของ lyase เนี่ยไม่ต้องการ เอ ที พี นะครับเชื่อมได้เลยนะแล้วก็ตั้งชื่อเอนไซม์ว่า synthase นะส่วน ligase เนี่ย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า synthetase นะครับมี T ด้วยนะ synthesis นะครับ synthetase นะครับ อันนี้เขาไม่ได้พิมพ์ผิดหรือว่าอะไรนะเขาตั้งใจจะให้แตกต่างกันจะได้ ดูออกว่าต้องการ เอ ที พี หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าจำง่ายๆคือถ้าต้องการ เอ ที พี เนี่ยชื่อยาวนะครับ synthetase นะยุ่งยากกว่าซับซ้อนกว่าเรื่องมากกว่านะ synthetase ต้องต้องการ เอ ที พี ถ้า synthase ไม่ต้องการ เอ ที พี นะครับนะตามนี้นะครับ ทีนี้ก็มีอีกรูปหนึ่งที่ รายละเอียดมากขึ้นนะครับซึ่ง คิดว่ารูปนี้ดูยุ่งยากก็จริงแต่ว่ารูปนี้ครอบคลุมเนื้อหาที่เราต้องการนะเยอะกว่าสองรูปแรกนะครับคือมีทั้งชื่อ ชื่อคลาสมีทั้งตัวอย่างเอนไซม์แล้วก็มีลักษณะปฏิกิริยา ให้ดูแล้วก็มีตัวอย่างที่ ลงรายละเอียดไปเลยว่าเอนไซม์ตัวไหนบ้างที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็ เดี๋ยวลองดูสัก สองสาม ตัวอย่างนะคงไม่ไม่ต้องนั่งดูจนครบทุกตัวอักษรนะครับนะ เอนไซม์ตัวแรกนะครับ oxidoreductase นะ oxidoreductase คือ transfer electron นะย้ายอิเล็กตรอนนะครับนะตัวอย่างเอนไซม์เช่น oxidase reductase dehydrogenase นะครับนะ ปฏิกิริยาก็คืออย่างนี้ A A นะครับนะ A สามบวกนะ A บวกสามนะครับบวกด้วย B บวกสอง นะครับกลายเป็น A บวกสอง แล้วก็ B บวกสามแสดงว่าเป็นไง B ให้อิเล็กตรอนกับ A นะครับนะเป็นแบบนี้นะครับนะตัวอย่างปฏิกิริยาที่จัดอยู่ในคลาสหนึ่งก็ได้แก่แอลกอฮอล์ dehydrogenase นะครับนะแอลกอฮอล์บวก เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ดี เป็นโคเอนไซม์นะครับ แอลกอฮอล์กลายเป็นอัลดีไฮด์ก็คือเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับนะไฮโดรเจนหลุดนะครับนะ เดิมมันเป็น โอ เอช ใช่ไหมครับแอลกอฮอล์ก็กลายเป็น C double bond O นะครับเป็นอัลดีไฮด์ H หายไป H หายไปไหนไปอยู่กับ เอ็น เอ ดี นะครับนะก็เป็นปฏิกิริยาที่เอาไฮโดรเจนออกโดยตั้งชื่อว่าแอลกอฮอล์ดีไฮโดรจีเนสนะครับนิสิตสังเกตนะครับว่า ปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชันเนี่ยนอกจากอิเล็กตรอนหลุดแล้วเนี่ย นะ บางครั้งก็ไฮโดรเจนหลุดก็นับเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราดูนะดูว่าอิเล็กตรอนหลุดหรือว่าดูว่าไฮโดรเจนหลุดหรือว่าออกซิเจนเพิ่มเข้ามาก็เป็นออกซิเดชันเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าจำง่ายๆสามกรณีที่จะเรียกว่าออกซิเดชันคือหนึ่งอิเล็กตรอนหลุดนะครับสอง ไฮโดรเจนหลุดนะสาม ออกซิเจนเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน reduction ก็ตรงข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ dehydrogenase คือเอาไฮโดรเจนออกนะ de แปลว่าเอาออกนะเอาไฮโดรเจนออกจากแอลกอฮอล์เลยเรียกแอลกอฮอล์ dehydrogenase นะครับแอลกอฮอล์โดนแย่งไฮโดรเจนไปอยู่กับ เอ็น เอ ดี แล้วก็กลายเป็นอัลดีไฮด์ นะครับ นะ ตัวอย่างที่สองของคลาสคลาสสองนะ transferase นะครับย้ายหมู่ functional นะครับ ตัวอย่างเช่นกลูโคสนะครับนะกลูโคสกลายเป็นกลูโคส six ฟอสเฟตนะครับย้ายหมู่ฟอสเฟตจาก เอ ที พี มาต่อให้กลูโคสนะครับนะเคยบอกแล้วว่าการที่ให้หมู่ฟอสเฟตเนี่ยชื่อเอนไซม์คือไคเนสวิธีจำคือไคแปลว่าใจดีนะครับ เอ ที พี ใจดีให้ฟอสเฟตกับกลูโคสอันนี้เป็นวิธีจำแบบดื้อๆนะนะครับไม่ได้มีหลักการอะไรนะ เอ ที พี ให้หมู่ฟอสเฟตกับกลูโคสกลายเป็นกลูโคส six ฟอสเฟตนะครับนะ เอ ที พี ก็กลายเป็น เอ ดี พี นะครับเรียกว่าเอนไซม์กลูโคไคเนสหรือว่าเฮกโซไคเนสนะครับเฮกโซแปลว่าน้ำตาลหกคาร์บอนนะครับ ไฮโดรเลสนะครับไฮโดรเลสก็เป็นไฮโดรไลซิสนะครับคลาสสามนะครับเช่นซูโครสโดนย่อยด้วยซูเครสกลายเป็นกลูโคสกับฟรุกโตสนะครับนะดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับนะดูปฏิกิริยาที่ห้าแล้วกันนะครับนะไม่ต้องดูทุกอันนะที่เหลือนิสิตสนใจก็ลองดูเพิ่มนะครับไอโซเมอเรสไอโซเมอเรสเนี่ยย้ายตำแหน่งเฉยๆยังเป็นจำนวนอะตอมอะไรเท่าเดิมทุกประการอย่างเช่น A จับกับ Y B จับกับ X ก็กลายเป็น A จับกับ X B จับกับ Y นะครับอยู่ครบทั้ง A B X Y นะเพียงแต่ย้ายที่นะกลายเป็นไอโซเมอร์นะครับเช่นตัวอย่างกลูโคส six ฟอสเฟตนะใช้เอนไซม์ไอโซเมอเรสกลายเป็นฟรุกโตส six ฟอสเฟตนะกลูโคสกลายเป็นฟรุกโตสกลูโคสกับฟรุกโตสก็จำนวนอะตอมเท่ากันนะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นะครับนะก็ฟรุกโตสกับกลูโคสเป็นไอโซเมอร์กันนะครับก็ six ฟอสเฟตก็ยังอยู่เท่าเดิมนะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างนะของไอโซเมอร์นะครับอันนี้คือการจัดเอนไซม์นะครับเป็นคลาสต่างๆนะครับหกคลาสนะครับ ทีนี้ถ้านิสิตต้องการจะทราบว่าเอนไซม์ตัวนี้มันเรียกว่า อี ซี อะไร อี ซี หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองเจ็ด คืออะไรหรือว่า lactate dehydrogenase เลข อี ซี คืออะไรก็มีฐานข้อมูลให้ค้นนะครับนะไปค้น Google ก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะช้าหน่อยก็มีฐานข้อมูลโดยเฉพาะถ้าเราค้นแล้วก็จะได้ข้อมูลออกมาทีเดียวหลายๆอย่างนะครับข้อมูลจะเยอะกว่านะครับก็มีฐานข้อมูลเช่น Brenda นะครับเข้าที่เว็บนี้นะครับ brenda enzymes dot org นะครับ Expasy นะครับนะ enzyme dot expasy dot org นะครับ Explore นะครับนะสามฐานข้อมูลนะครับก็มีรายละเอียดใกล้เคียงกันนะครับชอบชอบฐานไหนก็ลองเข้าไปดูนะครับนะเดี๋ยวมียกตัวอย่างให้ดูนะอ่า Explore N นะครับ Explore N นะถ้าเข้าเว็บไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสมมุติว่านิสิตอยากจะทราบว่า อี ซี สามจุดสี่จุดสองหนึ่งจุดสี่ คืออะไรนะครับเดี๋ยวขยายดีกว่านะครับ อี ซี สามจุดสี่จุดสองหนึ่งจุดสี่ คืออะไรนะครับก็ค้นดูก็จะเจอว่าเป็นทริปซิน นะครับทริปซินคือเอนไซม์ย่อยโปรตีนใช่ไหมครับทีนี้นิสิตสังเกต สามจุดสี่จุดสองหนึ่งจุดสี่ นะครับ เลขตัว อี ซี ที่เราแบ่งออกเป็นหก หกคลาสเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็ ก็คือตัวนี้นะครับสาม สามคืออะไร hydrolase การย่อยโดยใช้น้ำนะครับนะ hydrolase นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวซ้ายสุดยังไงก็ไม่เกินหกนะครับตัวอื่นอาจจะเป็นสิบ ยี่สิบก็โอเคนะครับนะ คงไม่มีตัวไหนถึงร้อยมั้งนะครับนะเพราะว่ามันมันแบ่งแบ่งกลุ่มแล้วนะครับนะถ้าถ้าใครไปค้นเจอถึงเลขร้อยก็มาบอกด้วยนะครับนะแต่ตัวซ้ายสุดเนี่ยยังไงไม่เกินหกนะครับเพราะว่ามันแยกออกเป็นหกคลาสถ้าเกิดข้อสอบถามว่า เลข อี ซี ข้อใดไม่น่ามีอยู่จริงนะครับแล้วมี อี ซี เจ็ดจุดสามจุดสองหนึ่งจุดสี่ เนี่ยผิดแล้วนะครับไม่มี อี ซี เจ็ด นะครับมันมีแค่ อี ซี หก นะครับโอเคนะครับ นะ เมื่อกี้ Explore N มาดู Expasy บ้าง Expasy ก็หน้าตาแบบนี้นะครับนะเข้าไปนะนะครับอย่างเช่น Enzyme Class สามจุดสี่จุดสองหนึ่ง นะครับเมื่อกี้ ทริปซินนะครับเอนไซม์ย่อยโปรตีนคือ สามจุดสี่จุดสองหนึ่งจุดสี่ นะครับก็ มาดู สามจุดสี่จุดสองหนึ่ง นะครับ สามจุดสี่จุดสองหนึ่ง คือเอนไซม์กลุ่มไฮโดรเลสนะครับสามคือไฮโดรเลส นะครับแล้วก็สี่ก็คือทำงานบนพันธะเพปไทด์นะครับเป็นเปปติเดสคือย่อยเพปไทด์นะครับแล้วก็จุดสองหนึ่งก็อาจจะหมายถึงเอนไซม์กลุ่ม serine endopeptidase นะครับก็มีหลายตัวตัวสุดท้ายเป็นลำดับนะครับเมื่อกี้ สามจุดสี่จุดสองหนึ่งจุดสี่ ตัวที่สี่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับตัวที่สี่คือทริปซิน ถ้าตัวที่ห้าคือทรอมบิน ตัวที่หก coagulation factor เอ็กซ์ เอ นะครับตัวที่หนึ่งคือไคโมทริปซินนะครับเพราะฉะนั้นเลขตัวสุดท้ายคือลำดับนะครับนะลำดับในในชุดนี้นะครับนะทริปซินนะครับนะโอเคนะ ครับก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับมาดูกันในเรื่องของการประยุกต์เอนไซม์ในอุตสาหกรรมอาหารเป็นความรู้ทั่วไปนะเป็นการประยุกต์นะครับ